ตอนที่ 440 สงครามหลงเทียนหมิงมองดูซื่อถู เป่ยสระเออียนอย่างทะนงตน และพูดออกไปว่าไม่ว่าเจ้าจะพอใจ หรือไม่ แต่เจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า แม้แต่กองกำลังของข้ากับเจ้านั้น ก็มีความห่างชั้นกับข้ามากเกินไปกองกำลังของหลงเทียนหมิงกับกองกำลังของซื่อถู เป่ยสระเออียนเข้าปะทะกันอย่างชุลมุนแต่เนื่องจากกองกำลังของหลงเทียนหมิงมียอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรถึง6คน จึงสามารถจัดการกับอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วใส่หัวไปซะหลงเทียนหมิงตะโกนอย่างกราดเกรี้ยว ร่างกายของเขาที่กลายเป็นมังกรเทพแห่งความมืด ปล่อยพลังจากฝ่ามือเข้าโจมตีมังกรโลหิตสวรรค์พิโรธ มังกรโลหิตสวรรค์พิโรธถึงกับกระเด็นออกไปซื่อถูเป่ยสระเออียนถูกผลักออกไปกว่า100 เมตร และคลายการผสานร่างกลับมาสู่รูปลักษณ์มนุษย์ดังเดิม เขาเอามือจับหน้าออกพร้อมกับกระอักเลือดออกมา เขายังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ และเตรียมที่จะสู้ต่อไปอีก มีเสียงของผู้ยิ่งใหญ่ที่ดังก้องกังวานมาจากด้านบนเป่ยสระเออียน เจ้าแพ้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องสู้ต่อไปอีกซื่อถูเป่ยสระเออียนรู้สึกเศร้าใจยิ่งนัก สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่อาจที่จะโจมตีหลงเทียนหมิงที่เป็นคู่ต่อสู้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว และที่สำคัญ อนาคตของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเช่นใดต่อไป ปรมาจารย์เทียนอู่มองไปที่ซื่อถู เป่ยสระเออียนพร้อมกับถอนหายใจเล็กน้อย จากนั้นก็กวาดสายตามองเหล่าศิษย์ของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์และพูดขึ้นมาว่าผลของการต่อสู้ในครั้งนี้ หลงเทียนหมิงเป็นฝ่ายชนะเมื่อได้ยินคำพูดของปรมาจารย์เทียนอู่ ใบหน้าของหลงเทียนหมิงก็เผยรอยยิ้มด้วยความพึงพอใจ เขาคือผู้ชนะ เมื่อเขาคิดว่าตนเองนั้นจะได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ หัวใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะลุกโชนด้วยความตื่นเต้นยินดีทุกคนต่างก็รอคอยประกาศอื่นๆจากปรมาจารย์เทียนอู่ เมื่อสุดท้ายแล้วหลงเทียนหมิงเป็นผู้ชนะ เขาก็จะต้องได้รับเกียรติสูงสุด เหล่าผู้ติดตามของหลงเทียนหมิงต่างก็มีใบหน้าที่รู้สึกยินดี ต่อไปในภายภาคหน้า เป็นดั่งสำนวนที่ว่า หนึ่งผู้บรรลุธรรม ไก่หมาพากันขึ้นสวรรค์ หมายความว่า เมื่อผู้เป็นนายได้ดีผู้อยู่รอบข้างก็พลอยได้รับผลดีนั้นไปด้วย เมื่อเจ้านายของพวกเขาได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาที่อยู่ข้างกายก็จะได้เป็นใหญ่ในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ปรมาจารย์เทียนอู่มองไปโดยรอบอีกครั้ง แต่ก็มองหาเนี่ยลี่ไม่พบ ดังนั้น ตำแหน่งผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องส่งผ่านไปให้แก่หลงเทียนหมิงขณะที่เขากำลังจะประกาศผล เมื่อมองห่างออกไป มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังทะยานเข้ามายังที่แห่งนี้ ดวงตาของทุกคนต่างจับจ้องไปยังที่แห่งนั้น เด็กหนุ่มที่กำลังทะยานมาจากทางนั้น นั่นคงจะเป็นเนียลี่ ปรมาจารย์เทียนอู่ทำกำลังจะเอ่ยปากประกาศออกไปนั้น เขาได้หยุดคำพูดของเขาเอาไว้หลงเทียนหมิงรู้สึกกังวลขึ้นมา เหตุใดปรมาจารย์เทียนอู่จึงยังไม่ยอมประกาศรางวัลให้แก่เขา เป็นที่แน่ชัดว่าเขานั้นจะต้องเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง แต่ดูเหมือนปรมาจารย์เทียนอู่จะถ่วงเวลาที่จะมอบตำแหน่งให้แก่เขา หรือว่าเป็นเพราะปรมาจารย์เทียนอู่จะเกิดห่วงแหนตำแหน่งของเขาขึ้นมา ทันใดนั้น ก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาช้าก่อน ข้ายังมิได้มีส่วนร่วมเลยแม้แต่น้อย มันจะจบลงได้เช่นใดกันทันทีที่ได้ยินเสียงนี้ดวงตาของทุกคนก็จับจ้องไปยังผู้ที่พูดขึ้นมานั่นมัน เนียลี่555เนียลี่ ในที่สุดเจ้าก็มาหลังจากที่ได้เห็นเนียลี่ลู่เพียวกู้เบยลีชิงอวินและคนอื่นๆที่อยู่ในกองกำลังอสูรก็ตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเนียลี่ก็ตื่นขึ้นมา เมื่อมาถึงที่นี่หลงยู่อินก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้จนตาแดงก่ำ ทุกคนต่างก็มีความกระตือรือร้นขึ้นมาในทันที เนียลี่มองไปที่หลงเทียนหมิง และคนอื่นๆที่อยู่ด้านหน้าออกไปไม่กี่ร้อยเมตร เขายิ้ม และพูดอย่างไม่แยแสเท่าใดนักว่ากองกำลังอสูรของข้ายังมิได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ ดังนั้นการชิงชัยยังไม่จบเมื่อเห็นว่าเนียลี่มีความมั่นใจยิ่งนัก ในใจของหลงเทียนหมิงก็รู้สึกไม่ค่อยดีนัก เขาตะโกนออกไปด้วยคำพูดที่ชัดเจนว่ากองกำลังอสูรไม่ได้มีการประกาศล่วงหน้าว่ามีการได้เข้าร่วมชิงชัยด้วย ดังนั้นเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมชิงชัยในคราวนี้ ถูกต้อง หรือไม่เมื่อได้ยินคำพูดของหลงเทียนหมิงเหล่าศิษย์ผู้เข้าชั่วโมงของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ต่างหันมาถกเถียงกัน เสียงพูดคุยกันดังไปทั่ว และไม่มีวี่แววว่าจะหยุดหลงเทียนหมิงจึงพูดต่อไปอีกว่ายิ่งไปกว่านั้น เจ้าเองก็เพิ่งจะก้าวเข้ามาอยู่ในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เมื่อไม่นานมานี้ และไม่มีพื้นเพที่ชัดเจน บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าเป็นสายที่นิกายเทพอสูรนั้นส่งมา ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นศิษย์ทั่วๆไป เช่นเจ้า ถ้าหากไม่อาจที่จะพิสูจน์ได้ เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมชิงชัย ในการเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เหล่าศิษย์ของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เริ่มที่จะพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยลี่นั้นยังไม่อาจที่จะระบุชาติกำเนิดได้อย่างชัดเจน เมื่อไม่มีผู้ใดทราบว่าเขานั้นมาจากที่ใด การที่จะมาเป็นตัวแทนเข้าร่วมชิงชัยในการเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์นั่นมีความไม่เหมาะสมอย่างเห็นได้ชัดไปลากมันลงมาเจ้านั้นไม่มีคุณสมบัติและมิได้ผ่านการรับรองคนของหลงเทียนหมิงตะโกนและโห่ขึ้นมาเนี่ยลี่ยิ้มเล็กน้อยและพูดขึ้นมาเบาๆว่ามีคุณสมบัติหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของเจ้า เจ้าจงขอให้ห้าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นเสาหลักของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ตัดสินว่าท้ายที่สุดแล้วข้านั้นมีคุณสมบัติหรือไม่หลังจากได้ยินคำพูดของเนี่ยลี่หลงเทียนหมิงประสานมือทำความเคารพไปทางปรมาจารย์เทียนอูและคนอื่นๆและพูดขึ้นว่าท่านผู้นำนิกายและท่านปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยลี่ผู้นี้เป็นคนที่ไม่ทราบที่มาอันชัดเจนเราควรที่จะระมัดระวังตัวให้ดียิ่งไปกว่านั้นกองกำลังอสูรมิได้ทำการเข้าร่วมการชิงชัยมาตั้งแต่ต้นดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมชิงชัยในครั้งนี้ขอให้ท่านผู้นำนิกายและเหล่าปรมาจารย์ตัดสินด้วยหลังจากที่หลงเทียนหมิงพูดจบมุมปากของเขาเผยรอยยิ้มที่แสดงถึงการเยาะเย้ยแม้ว่าเนี่ยลี่จะมีความสามารถเพียงไหนแต่ก็ไม่มีทางที่จะทำให้เหล่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ หันมาให้การสนับสนุนได้ดังนั้นเขาจะต้องเป็นฝ่ายชนะทันใดนั้นปรมาจารย์เทียนอู่ก็เผยรอยยิ้มเล็กน้อยและพูดขึ้นมาว่าสำหรับเนี่ยลี่ผู้นี้ข้าจะเป็นผู้ให้การรับรองหาได้มีปัญหาเลยไม่ข้าอนุญาตให้กองกำลังอสูรเข้าร่วมการชิงชัยในรอบสุดท้ายนี้ได้และปรมาจารย์ท่านอื่นๆเองก็ได้เห็นชอบด้วยเมื่อได้ยินคำพูดของปรมาจารย์เทียนอู่ใบหน้าของหลงเทียนหมิงก็ซีดลงปรมาจารย์เทียนอู่เป็นถึงผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์และเป็นบิดาของซื่อถูเป่ยสระเออียนอาจจะเป็นเพราะความพ่ายแพ้ของซื่อถูเป่ยสระเออียนทำให้ปรมาจารย์เทียนอู่รู้สึกไม่พอใจเขาจึงยินดีที่จะออกหน้าแทนเนี่ยลี่และหลังจากนั้นเขาก็จะบงการเนี่ยลี่อยู่เบื้องหลังและปรมาจารย์ท่านอื่นๆก็ยินดีที่จะรับฟังคำพูดของท่านผู้นำนิกายในใจของเนี่ยลี่นั้นกำลังแอบยิ้มปรมาจารย์เหล่านี้ต่างได้รับของขวัญจากเขาและของขวัญพวกนั้นสามารถที่จะเลื่อนระดับพลังในระดับเทพสงครามได้และเพิ่มระดับการบ่มเพาะพลังอย่างก้าวกระโดดเป็นยาทิพย์ที่วิเศษยิ่งนักไม่ใช่แค่เพียงการซื้อเสียงสนับสนุนในการเป็นตัวแทนเพื่อชิงชัยในตำแหน่งต่อให้เป็นการขอซื้อตำแหน่งผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ปรมาจารย์เทียนอูจะยอมต่อต้านได้เช่นใด หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ปรมาจารย์หลิงหลงก็พูดขึ้นมาว่าข้าเองก็เห็นด้วยที่จะอนุญาตให้กองกำลังอสูรเข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้ายเมื่อได้ยินคำพูดของปรมาจารย์หลิงหลง ทุกคนต่างก็จับจ้องไปที่นาง ปรมาจารย์หลิงหลงนั้นเป็นคนของตระกูลผนึกมังกร และหลงเทียนหมิงนั้นก็มาจากตระกูลผนึกมังกรเช่นกัน แต่เหตุใดปรมาจารย์หลิงหลงจึงให้การรับรองแก่เนี่ยลี่ด้วย ทุกคนเริ่มมีลางสังหรณ์ว่า ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องพลิกผันจนไม่อาจที่จะคาดเดาได้ข้าเองก็เห็นด้วยข้าก็เช่นกันปรมาจารย์ที่เหลือทั้งสามพูดขึ้นมาอย่างหนักแน่น ผลที่ได้ปรากฏขึ้นมาในตอนนี้ทำให้เหล่าศิษย์ของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ต่างก็รู้สึกประหลาดใจ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เนียลี่ด้วยความสงสัย เนียลี่ใช้วิธีเช่นใดกัน จึงได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ทั้งห้า สุดท้ายในวันนี้ ไม่ว่าเนียลี่จะได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกาย หรือไม่ สถานะของเนียลี่ก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไปเนียลี่เป็นผู้เดียวที่ได้รับการรับรองจากปรมาจารย์ทั้งห้า จะมีปัญหาในการเป็นตัวแทนเข้าชิงชัยได้อย่างไรกันเล่า เมื่อท่านปรมาจารย์ทั้งห้าได้ให้การรับรอง ข้าสามารถที่จะนำกองกำลังอสูรเข้าร่วมชิงชัยได้แล้ว หรือไม่เนียลี่พูดพร้อมกับยิ้มไปทางหลงเทียนหมิงหลงเทียนหมิงรู้สึกรำคาญใจยิ่งนัก เขาไม่รู้ว่าเนียลี่ใช้วิธีใดกัน จึงสามารถโน้มน้าวใจของปรมาจารย์ทั้งห้าได้ ด้วยสถานะทั่วๆไปของเนียลี่ ไม่อาจที่จะได้พบเจอกับปรมาจารย์ทั้งห้า เขาไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น แต่หลงเทียนหมิงไม่อาจที่จะโต้แย้งได้ ก็ได้ เมื่อท่านปรมาจารย์ทั้งห้าให้การยอมรับ ข้าก็ไม่มีสิ่งใดจะพูด แม้ว่าเจ้าและกองกำลังอสูรสามารถที่จะเข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้ายได้ แต่ทว่าข้าจะทำให้เจ้าพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชหลงเทียนหมิงตะโกนตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา ตอนที่ 441 ยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรทำให้เจ้านั้นพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพช ข้าควรจะเป็นฝ่ายที่พูดเสียมากกว่าเนี่ยลี่พูดพร้อมกับเผยรอยยิ้มเล็กน้อย ทันใดนั้นหลงเทียนหมิง และเนี่ยลี่ก็จับจ้องกันราวกับพยัคฆ์ที่พร้อมจะขยำกัน ยอดฝีมือของหลงเทียนหมิงเริ่มที่จะมารวมตัวกัน ส่วนทางเนี่ยลี่นั้น มีเพียงแค่เนี่ยลี่ที่ทะยานขึ้นไปเหตุใดเจ้าจึงไม่จัดเตรียมกำลังคน ที่จะมาต่อสู้กับเหล่ายอดฝีมือของข้าหลงเทียนหมิงมองไปทางเนี่ยลี่ และพูดขึ้นมาอย่างเย็นชา พร้อมกับหัวเราะด้วยความดูถูก คนของเขา6คนมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร และที่เหลือเป็นยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ แน่นอนว่าสามารถขยี้กองกำลังอสูรได้อย่างไม่ยากนัก ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เนียลี่พวกเขาไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนียลี่คิดที่จะทำสิ่งใดกันเนียลี่มองไปที่หลงเทียนหมิงเขาส่ายศีรษะและถอนหายใจก่อนที่จะพูดออกไปว่ามันก็เป็นแค่คำท้าทายเล็กๆน้อยๆข้าเองก็ไม่ต้องการที่จะรังแกเจ้าเลยจริงๆเจ้าพูดเช่นนั้นหมายความว่าเช่นใดกันหลงเทียนหมิงตอบกลับเนียลี่ไปอย่างเย็นชาจงอย่าได้มาพูดจาไร้แก่นสารจงนำคนของเจ้าทั้งหมดออกมาถ้าหากต้องการยอมแพ้ก็จงรีบพูดออกมาเจ้าเด็กบ้าถ้าหากเจ้าคิดที่จะโยนพ่ายอมแพ้ก็จงรีบทำซะอย่าทำให้พวกข้าต้องเสียเวลากองกำลังอสูรอย่าเอาแต่หดหัวอยู่ในกระดองเจ้าจงระวังยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรทั้งหมดของพวกเราให้ดีพวกเขาจะสังหารเจ้าแม้แต่เสื้อเกราะของพวกเจ้าก็จะไม่เหลือซากคนของหลงเทียนหมิงหลายคนตะโกนออกมาในตอนนี้เนี่ยลี่เผยให้เห็นรอยยิ้มเขาสะบัดมือขวาของเขาและยกมือขึ้นสูงพร้อมกับพูดว่ากองกำลังอสูรข้าขอให้พวกเจ้าจงออกมาพรึบพรึบพรึบ จากนั้นก็มีคนจำนวนมากทะยานขึ้นมาและมารวมตัวกันที่ด้านข้างของเนี่ยลี่มียอดฝีมือราว200คนที่มารวมอยู่โดยรอบ555เจ้ามีกำลังคนเพียงเท่านี้เองหรือหลงเทียนหมิงพูดพร้อมกับหัวเราะข้าคิดว่าแค่เพียง200คนก็เพียงพอแล้วถ้าหากเจ้าคิดว่ายังไม่พอข้าก็สามารถเรียกมาเพิ่มได้อีกเนี่ยลี่พูดพร้อมกับเผยรอยยิ้มที่มุมปากเหล่าศิษย์ของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์หันมามองหน้ากันกองกำลังอสูรมีกำลังคนแค่เพียงหยิบมือแล้วจะเอาอะไรไปต่อสู้กับหลงเทียนหมิงได้ในขณะเดียวกันผู้ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล่าศิษย์ที่จ้องมองอยู่นั้นปรมาจารย์ที่อยู่ในระดับเทพสงครามทั้งห้าหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจแม้ว่าจะมีกำลังคนแค่ราว200คนแต่พวกเขาต่างก็ปิดกั้นลมปราณของตนเองเอาไว้สำหรับคนธรรมดาเป็นเรื่องที่ยากที่จะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่ปรมาจารย์ทั้งห้าที่อยู่ในระดับเทพสงครามสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนทั้ง200คนนี้ทั้งหมดเป็นยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรถึง200คนปรมาจารย์เทียนอู่ และคนอื่นๆที่อยู่ในระดับเทพสงครามต่างก็รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งหมดก็มีแค่เพียง100 กว่าคนเท่านั้นแต่เนี่ยลี่กลับมียอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรอยู่ในกองกำลังถึง200คน555เจ้าเด็กผู้นี้เกินกว่าที่ข้าคาดหมายยิ่งนักถึงกับเรียกยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรออกมาได้ถึง200คนปรมาจารย์หลิงลงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดังท่านสามารถบอกได้หรือไม่ว่าเจ้าเด็กผู้นี้หายอดฝีมือเหล่านี้มาจากที่ใดกันปรมาจารย์เทียนอู่นิ่งเงียบไปหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าถ้าหากเขาสามารถที่จะมอบยาทิพย์เหล่านั้นให้แก่พวกเราได้เขาก็ต้องสามารถมอบยาทิพย์พวกนั้นให้แก่คนของเขาได้เช่นกันท่านผู้นำนิกายท่านหมายความว่าเจ้าเด็กผู้นั้นใช้ยาทิพย์ในการหล่อเลี้ยงคนเหล่านี้ให้แข็งแกร่งขึ้นมาปรมาจารย์หลงสระเออียนพูดขึ้นมาด้วยความตกใจถูกต้องแล้วปรมาจารย์เทียนอู่พยักหน้าตอบท่านมองดูคนเหล่านั้นให้ดีส่วนใหญ่พวกเขานั้นอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นที่หนึ่งเท่าที่ดูก่อนหน้านี้พวกเขาคงจะอยู่แค่ระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ขั้นที่9และทะลวงผ่านระดับวิถีแห่งมังกรขึ้นมาได้ไม่นานมานี้ดูเหมือนว่าหลงเทียนหมิงจะพ่ายแพ้เสียแล้วทันใดนั้นเนี่ยลี่ก็สะบัดมืออีกครั้งและพูดออกไปว่าชนเผ่ามือคาสวรรค์พวกเจ้าจงออกมาพรึบพรึบพรึบยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์กว่า100คนได้ทะยานขึ้นมาพวกเขามารวมตัวกันที่ด้านข้างของเนี่ยลี่เนี่ยลี่นั้นยังไม่กล้าที่จะใช้ภาพจิตรกรรมมืนขุนเขาและสายน้ำต่อหน้าผู้อื่นดังนั้นก่อนหน้านี้เขาจึงได้นำยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์ออกมาและให้ยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์ปะปนอยู่กับคนของกองกำลังอสูรเมื่ออดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์กว่า100คนปรากฏตัวออกมาเป็นภาพที่ดูสง่างามยิ่งนักยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์นั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากโอ้พระเจ้ายอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์กว่า100คนพวกเขามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรโอ้สวรรค์เหล่ายอดฝีมือในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เริ่มที่จะตะโกนออกมาจากด้านหลังเพราะเรื่องที่ได้เห็นตรงหน้ามันน่าตกใจยิ่งนักที่ได้เห็นยอดฝีมือในระดับวิถีมังกรอีกกว่า100คนปรมาจารย์ทั้งห้าหันมาจ้องหน้ากันเมื่อเห็นเช่นนั้น พวกเขาได้แต่ยิ้มกันเงียบๆแค่เพียงยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร200คนก็น่าตกใจเกินพอแล้วนอกจากนี้ยังมียอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรอีก100คนที่มาจากชนเผ่ามือคาสวรรค์นี่มันน่าอัศจรรย์เกินไปแล้วเจ้าเด็กผู้นี้ไปยังพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดและไปรวบรวมยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์มาเช่นนั้นหรือข้าเคยได้ยินมาว่าการซื้อยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์ที่แม้ว่าจะเป็นแค่เพียงยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีมังกรขั้นที่หนึ่งก็มีราคาที่สูงยิ่งนักและไม่ต้องพูดถึงในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นอื่นๆแต่เจ้าเด็กผู้นี้กลับมียอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์ที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรกว่า100คนปรมาจารย์ชางเสวียก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นมาปรมาจารย์เทียนอวินเองก็อดที่จะตกใจไม่ได้ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินเนี่ยลี่เอาไว้ต่ำเกินไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ได้ยากนักเพราะเขามียาทิพย์นั้นอยู่เป็นจำนวนมากหากขายยาทิพย์นั้นออกไปก็จะได้เงินมาเป็นจำนวนมากการที่จะซื้อยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์จำนวนมากเช่นนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าใดนักปรมาจารย์เทียนอู่ตอบกลับไปในตอนนี้มียอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรจำนวน300คนและแข็งแกร่งเกินกว่าที่คาดคิดอีกด้วยใครจะคิดเล่าว่าเนี่ยลี่จะใช้วิธีนี้และจะสามารถนำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ไปสู่ความรุ่งเรืองแม้ว่าเนี่ยลี่จะไม่ต้องการเป็นผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่เขาเกรงว่าจะเป็นการผิดสัญญาต่อปรมาจารย์ทั้งห้าเพราะมีเพียงเนี่ยลี่เท่านั้นที่จะฟื้นฟูให้นิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ไปสู่ความรุ่งเรืองได้ในตอนนี้หลงเทียนหมิงกำลังสับสนเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าเขาขี้โกงท่านปรมาจารย์ทั้งห้าเขากำลังขี้โกงหลงเทียนหมิงรีบตะโกนออกไปเนี่ยลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดออกไปว่าข้าขอถามเล็กน้อยว่าข้านั้นโกงเช่นใดกันนี่คือการทดสอบและไม่มีกฎข้อไหนที่ห้ามมิให้ยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์เข้าร่วมในกองกำลังใช่หรือไม่ยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์เหล่านี้ล้วนเป็นผู้รับใช้ของข้าเหตุใดพวกเขาจึงไม่อาจเข้าร่วมการต่อสู้ได้เหล่ายอดฝีมือของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ต่างก็จับจ้องไปที่เขาและเห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่เขาพูดออกมานั้นเป็นความจริงเขาหาได้โกงเลยแม้แต่น้อยยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์เหล่านี้พวกเขาล้วนเป็นผู้รับใช้ของเนี่ยลี่ผู้รับใช้สามารถติดตามเข้าร่วมในการต่อสู้ได้แต่ว่าการที่มียอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์ที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรกว่า100คนมันเกินกว่าที่จะเชื่อได้ แต่ปรมาจารย์เทียนอู่ก็พูดออกไปว่าผู้รับใช้ของเนี่ยลี่สามารถที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ได้และมิได้เป็นการโกงแต่อย่างใดหลังจากที่เหล่ายอดฝีมือของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ได้ยินคำพูดของปรมาจารย์เทียนอู่ต่างก็คิดกันว่าเมื่อปรมาจารย์เทียนอู่พูดเช่นนั้นคนอื่นๆจะพูดอันใดอีกต่อไปได้หลงเทียนหมิงก็ตระหนักได้ในทันทีปรมาจารย์ทั้งห้านั้นกำลังให้การหนุนหลังเนี่ยลี่เขาไม่รู้เลยว่าเนี่ยลี่นั้นใช้วิธีใดกันจึงทำได้ถึงเพียงนี้หลงเทียนหมิงนั้นรู้สึกเจ็บปวดในใจยิ่งนักเขานั้นทำทุกอย่างมาเป็นเวลายาวนานและเสียสละไปไม่น้อยเพื่อที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำนิกายเขาไม่คิดเลยว่าเนี่ยลี่จะมาแย่งชิงไปจากเขาทำให้ทุกสิ่งที่เขาทำมานั้นสูญเปล่าเจ้าบ้าเอ๋ยหลงเทียนหมิงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาชี้นิ้วไปที่เนี่ยลี่และพูดขึ้นมาว่าท่านปรมาจารย์ทั้งห้าและเหล่าศิษย์ของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ทุกคนคงจะได้เห็นอำนาจแห่งเงินตราอันน่ามหัศจรรย์ของเขาแล้วเขาสามารถซื้อยอดฝีมือจากชนเผ่ามือคาสวรรค์กว่า100 คน คนผู้นี้จะต้องได้รับการหนุนหลังจากพวกอสูรนอกรีตเขาอาจจะเป็นสายที่มาซุกซ่อนตัวอยู่ในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราดังนั้นจึงไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ไม่เช่นนั้นในภายภาคหน้านิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ของเราจะต้องเกิดอันตรายขึ้นเป็นแน่